ตอนนี้ก็ภาคสามนะคะ ภาคสามอะไรภาคสองทุกคน โอเค วันนี้เราก็จะพามาดูชินจังนะคะคนจะเลือกดูอันไหนดีนะ อันนี้เหรอ ใครบอกอันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ แล้วก็ใครบอกไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในคอมเมนต์เดี๋ยวเราก็จะถ่ายนะคะ แล้วก็เข้ามาดูเนี่ยนะ นี่ดูอันนี้เลยทุกคน ดูอันนี้มันบ้าบอมาก อืม รออยู่นะ มาแล้วมาแล้ว
ก็เซเลบริตี้จะไปเที่ยว
นี่นะคะมาแล้ว
เทศ
แต่คงไม่ไปเที่ยวก่อนวันเงินเดือนออกอย่างแน่นอน
ใช่ และยิ่งไปกว่านั้น ฉันจะใช้ชีวิตอีกสี่วันที่เหลือยังไงล่ะ
สวีดันแคป
ชิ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 โนสุเกะคุงมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลงไปก่อนสิ
รู้ว่าเทศกาลจะไปไหนอะฮะ
จะไปไหนก็ช่างครูเถอะ
แม่ผมเองอะพอวันก่อนพ่อเงินเดือนออกก็จะเอาของใส่กระเป๋าแบบเนี้ยไปขายที่ Cycling Shop แล้วครับ
ใช่แล้ว เพราะงั้นครูเองอะอืมไม่ใช่ Cycling Shop Recycle Shop ต่างหากเล่า
ก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
นี่ไปละครูกำลังรีบ กลับดีๆแล้วกันนะจ๊ะ
แม่ผมบอกร้านซื้อแหลกตรงข้ามสถานีให้ราคาดีนะครับ
รู้อยู่แล้วนะฉันสำรวจมาแล้วฮะเออลาก่อนจ้า
โอ้
Recycle Shop ซื้อแหลก นี่ครับ
ตายแล้ว
อันนี้ดีไหม
ทำไงดีล่ะเนี่ย ฉัน
นี่
ไม่ชินกับที่แบบนี้เลยอะไม่รู้ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ต้องการให้รับซื้อหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
ในนี้แล้วไปต่อแถวนะครับ
คน จะจบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวไปต่อภาคสามนะคะ เราจะให้ถึงภาคสี่นะทุกคน